นี่นี่คือตัวอย่างที่ทายได้ง่ายๆ
นี่คือผักสาบเนาะครับ
ผักสาบช่วยแซ่บแซ่บ
ครับผม
กินกับน้ำพริก
ครับ
กับลาบอ่าเขาสิเอาหน่วยอ่อนมันมากิน
อ๋อ
มันสิเป็นไม้เถา
ครับผม
เครือมันใหญ่สุดอยู่นี่มีซัมทอแปดนิ้ว
ครับ
อาจารย์มีเครือใหญ่มันเด้
ครับผม
พุ่นเอิ้นปูมัน
ปูมัน
<laughs> เอิ้นปูมันเนี่ยเนี่ยลักษณะใบมันเป็นสิเป็นผักพื้นเมือง
ครับผมผักสาบนะครับผม
อ่าอยู่นี่ก็หลาย
ครับผม
พุ่นเครือใหญ่มันพุ่นเห็นป่ะเดี๋ยวไปพุ่นนั่นน่ะเครือใหญ่มันเห็นป่ะอยู่ใกล้ๆต้นเพก เห็นป่ะนั่นต้นเพกนั่นเครือมัน
อ๋อ ตรงที่พันต้นไม้ขึ้นนั่นบ่ครับอ๋อครับผม
เออนั่นแหละเครือมัน ใหญ่กว่านี้ก็มีอ่าใหญ่กว่านี้ก็มี
ครับ อันนั้นคือปูผักสาบครับพี่น้อง
อ่าใหญ่กว่านี้คือซ้ำต้นนี้เลยแม่น
ครับผม
อ๋อนี่อีกชนิดหนึ่งนี่อ่าเนี่ยอยาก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 แนะนำให้เฮาฮู้นี่อ่านี่คือหวานผาฉิม
หวานพระฉิม
คนละอย่างกันกับอันเมื่อกี้เด้
กับอีเถาหนังหยาบเนาะครับแต่ก็คล้ายๆกันนะครับอาจารย์
แม่นอันนี้นี่ บ่
บ่ใบมันไหมครับ
บ่คล้ายแต่ว่าหน่วยมันสิน้อยกว่า
ครับ อ๋อ ครับผม
สองมันสิมีตะปุ่มตะปำ
ครับ แล้วก็มี
อ่า
เป็นดอกอยู่ไป อันนี้คือเป็นด้านใดครับอาจารย์ครับ
อ่า อันนี้อันนี้เขาเขาหนึ่งสมัยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากดอกนางหอม
ครับผม
ดอกเขาหอมอีหลี
ครับ
ยังเป็นสิบ่ค่อยหอมยามเช้าสิหอม
ครับ ไอ้ดอกที่เป็นย่อยๆนี่บ่ครับ
แม่นเนี่ยดอกเขาถ้าไปดมใกล้ๆสิหอมแต่ยามเว้นมันสิบ่มี
โอ้ เต้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
หอมแอสโมเฟียสร้าง
อ๋อก็ส่งมีกินอยู่เด้ครับอาจารย์ครับ
แม่นหอมหอมบ่วินหัว
ครับผม
อันนี้นี่ลูกศิษย์อาจารย์ขอจองไว้หลายคนแล้ว
โอ้ กินดอกไม้ป่าเต็มๆเลยครับ
แม่นแม่น แต่ถ้าทั้งสรรพคุณสิไปทั้ง ป้องกันภูตผีปีศาจอย่างเงี้ยสิเขาจะเอาไปพกอ่า
<laughs> ครับผม โอ้พี่น้องเฮาผมโอ้ตบปากก่อนมันบ่แม่นแนวหัวเราะเด้ครับพี่น้อง
อ่า อ่า อ่าเนี่ยนี่หวานนี่คุณ
แนวมองบ่เห็นเฮาจะไปนี่บ่ได้นะครับผม
หายากหายากหายากเนี่ย
นี่ดอกนางหอมนะครับ
คนบ่บ่ว่านพระฉิม
โอ้ว่านพระฉิม
หมายถึงอาจารย์ที่เอิ้นนางนั่นคือหมายถึงดอกข้าวหอม
โอ้ดอกเขาหอมนะครับผม
หอมอีหลี
ว่านพระฉิมนะครับ
แม่นเป็นไม้เถา
ก็คือ
เนี่ยจักหน่อยจักหน่อยเขาใหญ่กว่านี้เขาสิใหญ่ทอนี่โปรตีน
กัน ครับผม
แล้วเขาสิโลน
อ๋อครับผม
พอโลนแล้วก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็หว่านเลยอยากปลูกหม้องไหน
ครับผม ครับผม
เกิดง่าย
ว่านพระฉิมนะครับผม
เนี่ย โยมที่อยู่ทั้งกรุงเทพนี่
ครับ
ขอให้อาจารย์ส่งไปให้
ครับผม
เขาก็ส่งปัจจัยมาให้ละ
ครับผม
เพื่อค่าพัสดุ
ครับผม
คือหว่านพระฉิมเวลามันขึ้นน้ำหานดอกมัน
กวยป้าสวัสดีครับ
แม่หวยปลานี่กดเมือง YouTube นี่ขึ้นเลย
คือเป็นสรรพคุณในด้านใดครับอาจารย์
อ่าไปทั้งตระกูลทอง
อ๋อตระกูลทองเกี่ยวกับทองใสเนาะครับ
อ่า อ่าแมนอ่าไอเม็ดมันเขาจะเอาเม็ดมันส่วนเม็ดไปไปเฮ็ดยา
ครับผม
อ่าหน่วยมันใหญ่กว่าบักท่านหน่อยนึง
ครับผม หายสงสัยนะครับพี่น้องเฮาเรื่องโซเชียลนะครับ เพราะว่ามันก็คนเฮาในยุคนี้อย่างที่พระอาจารย์บอกว่ามันมันก็มันก็ขาดไปเลยซะทีเดียวก็บ่ได้เนาะครับพระอาจารย์
ถ้า
ครับผม
ถ้าถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องอันนี้อาจารย์สินอกไมค์
ครับผม
ที่สุดท้ายอาจารย์ที่บอกให้นอกไมค์ว่าเป็นหยังอาจารย์จังใส่โซเชียล
ครับผม ครับผม
อ่าเพราะมันออกอากาศบ่ได้
ครับผม
อ่า
ข้อที่สามครับพระอาจารย์ขออนุญาตก็คือมีมีมีผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปของผมเนี่ย
อ่า อืม
ทั้งเป็นโยมก็มี
พระมี
แล้วก็เป็นพระก็มี
อืม
หรือเป็นคนที่ใฝ่ในศีลในธรรมอยากออกไปปลีกวิเวกอยากไปปฏิบัติธรรมก็มี
อืม
ก็เพิ่นก็ถามมาว่าถ้าอยากมาเนี่ย
อืม
หรือจังยกยกตัวอย่างเช่นเป็นพระ
อืม
อยากมาอยู่นำพระอาจารย์ อยากมาปฏิบัตินำพระอาจารย์เนี่ยรับบ่ครับพระอาจารย์
เอาหมู่งัวก็เข้าหาหมู่งัว
ครับผม
หมู่ปลาก็เข้าหาหมู่ปลาหมู่สงฆ์ทั้งหลายก็ย่อมเข้าหาหมู่สงฆ์ทั้งหลายฉะไหนเลยอาตมาจะปฏิเสธได้
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้าคุณมั่นคงในพระรัตนตรัยใฝ่หลุดพ้นใฝ่ประพฤติปฏิบัติมีท่าน
ครับ ครับ
ท่านพวกท่านฟังนะท่านพวกท่านที่ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติท่านเป็นภาระของผมผมเป็นภาระของท่าน
ครับผม ครับผม
นิมนต์ครับ
นิมนต์นะครับผม
นะ อ่าท่านบางเรื่องท่านเก่งกว่าผมผมศึกษาจากท่าน
ครับ ครับ
บางเรื่องผมเก่งกว่าท่านท่านก็ศึกษาจากผมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะเพียงแต่ว่าที่นี่นะครับห้องน้ำไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยดีห้องน้ำมีแต่น้ำไม่ค่อยดีนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ผมก็อย่างโยมกรมาเนี่ยก็เห็นอย่างที่เห็นนะครับอ่าผมฝากไปถึงพระคุณเจ้าอ่าที่บวชใหม่หรือจะสิบพรรษาตอนนี้ผมสิบเอ็ดพรรษานะครับ
ครับ ครับผม
ผมสิบเอ็ดพรรษา
ครับ
สิบสองขึ้น
ครับ
ดังนั้นแค่ไม่ต้องมาอยู่ก็ได้หรือจะมาอยู่ก็ได้แม้แต่ที่นี่มีแปดสิบไร่ก็
ครับ ครับผม
ก็ที่เป็นที่สนิทกับผมที่เคารพศรัทธากันเป็นพระสายป่านี่
ครับ ครับ ครับ
วัดป่าหนองแกเนี่ย
ครับ
อ่าท่านไม่เบาใจที่จะมาอยู่นี่มาเพื่อมาพบหน้าค่าตาก็ได้แล้วไป
ครับผม
พักกับพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่ก็ได้
ครับผม
อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแต่ถ้าท่านอยากแบบไม่มีพัดลม
<laughs> บ่มีไฟจั่งซี้เนาะครับ
<laughs> อ่าไม่มีไฟตรงนี้คือ solution ของท่านคือคำตอบของท่าน
ครับผม คือคำตอบนะครับผม
อ่าใช่
<laughs> คือคำตอบนะครับ
คือไม่มีน้ำประปาอย่างเงี้ย
ครับผม
ตรงนี้คือคือคือคำตอบคือ
ครับ
อ่า
ก็คือขอ ก็คือมื้อนี้ก็พระอาจารย์ก็ไขข้อไขข้อสงสัยนะครับว่าพระคุณเจ้านะครับ
เออ อ่า อ่า
ที่เข้ามาถามผมบ่าวก่อนฮักแล้วก็อยากมาอยากหยัง เพราะจริง
อ่า
ๆ แล้วผมมาหาก่อนก็มีก็มีอาจารย์ผู้หนึ่งมาอยู่เนาะพระอาจารย์ตอนนี้เราคงสิธุดงค์ไปแล้วเนาะ
อ๋อ อ่า เรา
ท่านคงสิไปแล้ว
เราไปอยู่ภูผาม่าน
ครับผมนั่นก็คือเป็นตัวอย่างนะครับไอ้
อ่า อ่า ตอนนี้เราหาพรรษา
นั่นครับคือเป็นตัวอย่างว่า
อ่า
ก็มีมาแล้วก็มีไป
อ่า แต่แต่องค์นี้อาจารย์รู้จักเล่าเป็นการส่วนตัวอ่า
ครับผม ครับผม แต่ว่าพอถ้ามาแล้วมี มีกฎกติกามีหยังบ่ครับพระอาจารย์
อ๋อไอ้
ถ้าสมมุติว่าจะมานะครับผม
อ๋อมรรคมีองค์แปด
ครับผม
กฎกติกฎกฎกติกา
ครับผม
อ่าสองสองสองคือผมผมต้องการผมฝากไปถึงพระคุณเจ้านะ
ครับผม
ผมต้องการแค่ว่าอ่าสักครั้งหนึ่งที่พวกท่านได้เข้ามาห่มผ้า
ครับ
ผ้าเหลืองใต้ร่มโพธิสมภาร
ครับผม
อ่าอ่ามีสักเที่ยบ่ที่ท่านบ่ต้องไปพึ่งว่ามาอยู่นี่หม้องนี้มีกิจนิมนต์บ่
ครับผม
ซองหนักบ่
ครับ
ผมนี่ผมเป็นพระหนุ่มเณรน้อยผมไปไสผมบ่ค่อยมีกิจนิมนต์ครับ
ครับผม
นะอ่าผมไปอยู่เป็นปีผมได้ซองแค่สองซองก็มี
ครับผม
บ่แม่นซองละหมื่นเด้ซองละร้อย
ครับครับผม ครับ
ฉะนั้นถ้าถ้าท่านบ่กังวลเรื่องเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านสิสิเข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาไว
ครับผม ครับ
นะผม confirm เลย
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าเนื่องจากผมก็มีประสบการณ์ไปหันไปนี่
ครับผม
อ่าผมสามารถชี้แนะพวกท่านได้ว่าสถานที่หม่องนี้หม่องนี้
ครับ
ท่านควรไป
ครับผม
ล้วนแต่เงียบๆทั้งนั้นแหละ
ครับผม ผมก็พี่น้องเฮาฟังมาฮอดตรงนี้ เบิ่งคลิปมาฮอดตรงนี้แล้วก็คงสิหายสงสัยหายเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พระอาจารย์ก็บอกแล้วนะครับ มันมีเหตุมีที่มาที่ไปแล้วก็ของทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องสมมุตินะครับผม มันอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ถ้าเกิดว่าพระคุณเจ้านะครับ อยากมาหรือว่าแม้แต่โยมเองเนาะครับ พระอาจารย์
แม่น
อยากมาก็ก็มักมีองค์แปดนะครับ ผมมามักแบบจังใดก็
แม่น บ่มีระเบียบมีมรรคในองค์แปดเป็นระเบียบ
คือ ครับผมแล้วก็คืออยู่ที่นี่ก็บอกเลยครับ
นะ
ไม่มีไฟฟ้าน้ำก็บ่มีน้ำประปานะครับแล้วก็อยู่จังซี่ล่ะนะครับ ผม
อ่า
เอาสุดท้ายครับอาจารย์มื้อนี้ยังใดก็ได้มาแล้วก็อยากให้พระอาจารย์ฝากอิหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับ ผมเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็มีหยังสิฝากข้อคิดดีๆนะครับ
อ่า
ผมเพื่อเบิ่งไปแล้วจะได้กลับไปพิจารณานะครับ ผมพระอาจารย์ครับนมัสการครับ
คือปัจจุบันนี้พวกเฮา <coughs> ยาก
ครับผม
อ่าไขว่คว้าในการหาอยู่หากิน
ครับ
จนจนลืมอ่าจนลืมสัจธรรม
ครับผม
จนลืมสัจธรรมคำสอนของพระพุทธองค์
ครับ
อ่าอาจารย์ได้ยินคำจังซี่อาจารย์ใจหายอย่างที่
ครับผม
ทำอะไรก็ได้ให้มันได้เงิน
ครับ
มันมันน่ากลัวนะ
ครับผม
คำอย่างนี้
ครับ
แสดงว่าถ้าผิดศีลธรรมผิดกฎหมายกูไม่กลัว
ครับ
ขอให้ได้เงิน
ครับผม
ดังนั้นดังนั้นสมัยพวกเฮาเป็นเด็กน้อย
ครับ
อ่าผู้คนนี่สิอ่าเกรงอกเกรงใจให้ความเคารพศรัทธาพระสงฆ์องค์เจ้าหลาย
ครับ ครับผม
แต่แน่นอนก็มีทั้งฝ่ายพระก็เฮ็ดให้โยมบ่ศรัทธานำ
ครับผม
อ่าแต่ประเด็นเนี่ยประเด็นเนี่ยทุกมื้อนี่ถ้าถ้าเฮาถ้าเฮาถ้าเฮาอ่าเอาแต่ความแบบว่าก็โยมเป็นฆราวาส
ครับ
โยมเป็นฆราวาสเนาะโยมก็เลยอยากได้อยากอันนี้แต่อาจารย์อยากถามพวกเฮาฝากพวกเฮาว่าก็ย้อนพระอาจารย์เป็นพระนี่แหละ
ครับ
อาจารย์จังสละได้
ครับผม
อ่าเรานี่ไงคือคือความที่จิตใจที่มันต่างกัน
ครับผม
แม่นบ่
ครับผม
อ่าฉะนั้นถ้าถามว่าก็คนคือกัน
ครับ
เออพระก็คนคือกันแต่ถ้าเอาเรามาอยู่อย่างนี้ได้ไหมน่ะ
ครับผม ครับผม เนี่ย
แม่นบ่
คนคือกันนี่ พระคือกัน
แม่น แม่นบ่
ครับ
แม่นบ่
ห่มผ้าเหลืองคือกัน
ถือถือมาอยู่อย่างนี้ได้ไหม
ครับผม ครับผม
อ่าฉะนั้นฉะนั้นอ่าคนคือกันอยู่แต่ว่าสถานะหมายถึงสมณสัญญามันต่างกัน
ครับผม ครับผม
พระทุกรูปเนี่ยสิสิมีสมณสัญญา
ครับ
อ่าเป็นเป็นพึ่งว่าเราบัดนี้เราต่างจากคฤหัสถ์แล้ว
ครับ
ฉะนั้นญาติโยมผู้ผู้ที่ผู้ที่ถ้าเฮาเฮามั่วแต่ว่าว่าว่าเฮ็ดจังใดก็ได้เพื่อได้ให้ลูกได้อยู่ได้กินให้ชีวิตดีขึ้นหลานอาตมาเนี่ยตายคาเครื่องจักร
ครับ
อยู่ไต้หวันเพราะหยังเพราะเฮาคิดจังซั่นมากเกินไปไง
ครับผม
อ่าจนลืมจนลืมว่าความพอดี
ครับ
อาจารย์ต้องการให้พวกเฮาลดความลดไอ้พอดีลงไอ้
ครับ
อ่ามีหนึ่งแล้วอยากได้สองอยากได้สามด้วยขวดหนึ่งแล้วก็เป็นลังจังซี่นะ
ครับผม
เออมัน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 เวอร์ยิ่งเศรษฐกิจเฮาจังซี่
ครับผม
อย่าอย่าหาเงินจนลืมเกิดแก่เจ็บตาย
ครับ
อ่ามันไม่มีประโยชน์หรอกคุณโยมคุณหามาได้แล้วเพื่อเอามารักษาตนเอง
ครับ ครับ
พะงาบพะงาบอยู่ในโรงพยาบาล
ครับผม
ฉะนั้นเรามีความสุขอดบ้างทุกบ้างอ่ามีความสุขในครอบครัวเราอยู่กับธรรมชาติทำไร่ทำนาเนี่ย
ครับผม ครับ
อ่าเป็นหนี้บ้างอะไรบ้าง
ครับ
ดีกว่าไหม
ครับผม
ดีกว่าเราจะไปหายังไงก็ได้แล้วทำโอยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือไปหาอะไรก็ได้จนเบี่ยงไปค้าขายสิ่งเสพติด
ครับ ครับผม
เพื่อที่จะได้เงินมาเลี้ยง
ครับ
เนี่ยไงประเทศชาติเราก็อยู่ร่มเย็นขึ้น
ครับผม
อ่านั่นแหละอ่าต้องการให้มันถ่วมหัวก่อนค่อยสิปราบปราบให้มันเกลี้ยง
อ๋อ ครับผม
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยนี่เนี่ยทายง่ายเลย <laughs> เนี่ยที่จริงมีพระมีพระเดี๋ยวระวัง
ครับผม
มีพระถามอาจารย์เรื่อย
ครับผม
ถ่ายไปนี่
ถ่ายแล้วครับ
อ่าเนี่ยเอ่อที่มีพระหลายรูปนะที่ถามอาจารย์เด้อครับเด้อนี่นี่คือ ว่านอีเฒ่าหนังหยาบนะ
อ๋อ
เวลาเวลาพระอาจารย์ไป ไปธุดงค์เนี่ยพระอาจารย์สิเอามาแปลงเป็นยา
อ๋อ ครับผม
อ่าบำรุงกำลังอดเข่าสองสามมือผมสันอันนี้แหละครับพระคุณเจ้าที่เมืองคลิปนะ
ครับผม
ว่า
อีเฒ่าหนังหยาบนะครับพี่น้องเรา
แมน อ่า อ่าถ้าสมัยนี้อันนี้ก็ออกแบบชาวบ้านชาวบ้านแน่เขาเอาไปให้ไก่กิน
อ๋อครับผม
ไก่ตีไหม เรามันฮึด
มันเหือด
มันตีตีทน
คือว่าง่ายคือเป็นยาเนาะครับพระอาจารย์
เออแบบแหงตีแหงเจ็บแหงสู้ไหม
โอ้ยสาธุพระอาจารย์ ผมเหลียวมาที่แรกผมว่ามันบักเห็บ
ว่าว่าเนี่ยในลักษณะแบบ
ผมว่าหำมันบักเห็บ โอ้ย สาธุ ขออนุญาต
เนี่ยเนี่ยบ้านมันเลยเห็นบ่
ครับผม
เห็นบ่ผล
ป๊าดหัวนี่ใหญ่เลยครับพี่น้อง
จัง อ่า อ่าจังน้อยมันโลนเนี่ยก็
ครับ
ก็เอาไปเฮ็ดยาได้
โอ้ ผมเหลียวเห็นไกลๆผมนึกว่ามันบักเห็บนะครับพี่น้อง
พุ่นเห็นบ่ จนต้นไม้โค้งพุ่นแล้ว
โอ้ นี่คือว่านอีเฒ่าหนังหยาบนะครับ
อ่านี่นี่เป็นบ้านมัน
ไอ้ใหญ่ๆขึ้นเทิงกกแต่นั่นก็แม่นหมดแม่นบ่ครับอาจารย์ครับ
แม่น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 บ้านมันเลยเด้นี่
โอ้ย ครับพี่น้องเรา
บ้านมัน อ่า
ว่านอีเฒ่าหนังหยาบ
หม่องอื่นบ่ค่อยมีเด้หม่องอื่นบ่ค่อยมีมีอยู่นี่
ครับผม ก็คือ
แม่น
สรรพคุณก็คือเป็นยา
ออกออกไปทางขังๆแน่
ออกทางก็คือ
ถ้า
คือบ่ได้บำรุงกำลังอย่างเดียว
ถ้าถ้าสมัยโบราณเพิ่นเอาไปเฮ็ดมวลสารเป็นเฮ็ดพระ
อ๋อครับผม
ผสมกับ หวานนั่นหวานนี่
นี่ครับ อีเฒ่าหนังหยาบครับพี่น้องครับ
อ่า เนี่ย พระสมเด็จเนี่ยหนึ่งในหันคือนี่
ครับผม
ที่สมเด็จแท้ๆได้สมัย
ครับ
อยุธยาสมัยอ่าสมัยโบราณนะ
สมัย ครับ สมัยหลวงปู่โตสมเด็จโตอิหยังนี่เนาะครับ
เอ อหนึ่งในหันเนี่ยคือ
หนึ่งในหั้น แต่ว่าต้องให้มัน ให้มันหล่นก่อนนะครับ
ลน ลน
เอาไปตอนนี้บ่ได้
อ่ามันบ่ทันได้แก่เต็มที่
ครับผม ครับผม
มันแก่เต็มที่ถ้าฝานเมืองเนี่ยเนื้อมัน เขียนจดหมายไปหาผอ.แล้วเขา เอ่อบริจาคพันธุ์ปลามาให้
อ๋อ ครับผม
พันธุ์ปลาในที่นี้คือปลากระหู
ครับ
ปลากดคั่ง
ครับผม
ปลาบึก
ครับ
ส่วน ที่อาจารย์ได้ซื้อเองก็ ประมาณหกพัน
ครับผม
อาจารย์เอาเงินมาแต่ก็โยมที่บริจาคมา
ครับผม
อาจารย์เอามาซื้อแล้วอาจารย์ซื้อไปเฮ็ดหยังอาจารย์ต้องการอนุรักษ์พันธุ์ปลาไทยที่หายาก
ครับผม ครับ
แล้วก็ถ้ามันใหญ่เติบโตขึ้นตอนนี้เหลือหมด
ครับผม
อายุอยู่นี่ปลาเพียมีประมาณสองร้อยตัว
ครับผม
หูจักบ่ปลาเพียตัวดำปลากา
ปากกา
อยู่นี่มี
ครับผม
บ่แม่นปลากาได้ปลากา
ปากกา
แม่นที่แถวอุบลเขาเอิ้นปลาเพีย
ปลาเพี้ย
แม่น
นี่ก็ได้พาพี่น้องมา เขาเอิ้นว่าหยังครับพระอาจารย์
มา
มา มาเยี่ยมเยี่ยมยามถามข่าวนมัสการสนทนาธรรมกับพระอาจารย์จารุธัมโมก็ได้
เยี่ยมยามถามข่าว สนทนาธรรม
ไขข้อสงสัยให้พี่น้องเฮาหลายหลายเรื่องหลายเล่าแล้วก็แนวคิดดีๆนะครับมื้อนี้ก็ผมก็ต้องขอกราบ
อ่า
นมัสการพระคุณนะครับ พระอาจารย์ชัยวัฒน์จารุธัมโมนะครับ ที่ ให้ข้อคิดแล้วก็ให้ แนวคิดดีๆในการดำเนินชีวิตนะครับผมก็
ครับ
มื้อนี้ก็ขอ กราบนมัสการพระคุณครับ
อ่า ก็เจริญธรรม